น่ารักจังเลย ทุกคนดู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 ทุกคนดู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  ดูความน่ารักของค้างคกทุกคน ออกมาหากิน น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยอ้าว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  เห็นเจ้า เจ้านางก็จะถ่ายค้างคกนี่แหละให้ทุกคนดู ดูความน่ารักของเขาเนาะ เว้ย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  เอาจะหลบมุมซะละทุกคน จะหลบมุมซะละ อุ้ย เอาอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย เอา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  เอา ดูความน่ารักของเขา ดูความน่ารักของเขาอ้าว อ้าวจะทำยังไงอ้าว จะทำยังไงต่อไปอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวโอ้อย่างเร็วอย่างเร็วทุกคนอย่างเร็ว อย่างเร็ว พอเห็นแมลงแล้วอย่างเร็วเลย อย่างเร็วเลยทุกคน โอ้บ้านเจ้านางก็มีหมดทุกอย่างเลยทุกคน <laughs> มาทั้ง ตั๊กแตนมาทั้งคางคกมาทั้ง อะไรโอ๊ยหลายๆอย่างเนาะ เพราะว่าบ้านอยู่ทุ่งนาเนาะ แล้วก็เปิดไฟไว้เนาะทุกคน ตอนนี้ก็พอ เห็นแมลงเนาะมีแมลงออกมาเล่นไฟเนาะเขาก็จะมาหาอาหารเนาะ เว้ย ว้ายว้าย ว้ายอ่ะ อ่ะสายตาสอดส่องหาเหยื่อทุกคน คอยดูนะ นั่นแน่อันนั้นแน่อันนั้นแน่อันนั้นแน่ดูดูดู ดูทุกคนความน่ารักของเขา อ้าวอ้าวจ้องจ้องอ่าจ้อง อ่าจ้องจ้องอ่าจ้อง เจอแล้วเว้ย เจอแล้วเว้ย เจอแล้ว อ้าวเจอแล้ว เจอแล้วแล้วอ้าว เจอแล้วทุกคนอ้าว ดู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 เขาหันหน้ามาหาเจ้านางแล้ว ดูสิเขาต้องการเข้ากล้องทุกคน ดูความน่ารักของเขา ดูความน่ารักของเขาทุกคน อ้าว หันหน้าเข้ากล้องอีกแล้ว อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวนี่เห็นไหมทุกคน ดูความน่ารักของเขาเนาะ เออนี่แน่ ตามประชาค้างคกเอ๋ยเนาะ อ้าวอ้าวเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเขาจะจ้องหาแมลงเนาะทุกคน ออกมาหากินเนาะพอเจ้านางเปิดไฟไว้เนาะ แมลงก็จะมาเนาะเนี่ยเขาก็จะมา ออกมา ไม่เห็นหลายวันแล้วทุกคนนี่แหละเพิ่งจะเห็นนี่แหละ เห็นเขาออกมาหลายวันแล้วนะ เพิ่งจะเห็นวันนี้ ไม่เห็นเขาหลายวันแล้ว เย้ วันนี้ก็นี่แน่ อันนี้แน่ นี่แน่อยากเข้ากล้องด้วยนะทุกคนก็อยากเข้ากล้องด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม โอ้ย คือสิหันหันหลังให้แต่ค่อยแต่เนาะหันหน้ามาด้วยสิ แมลงอยู่ทางนี้ เออแมลงอยู่ทางนี้เร็ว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  มาทางนี้เร็ว มาทางนี้เร็วหันหน้ามาทางนี้เออ อ้าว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 ยังไงล่ะ อ้าวยังไงเนาะยังไง หันหน้ามาทางนี้เร็วหันหน้ามาทางนี้ เร็วเร็วคนรอหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาหาเจ้านางหน่อยเร็ว ดูความน่ารักของค้างคกทุกคน เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมบอกให้หันหน้ามาก็หันเนี่ยเห็นไหมทุกคน หันหน้ามาหาเจ้านางแล้วทำไมน่ารักอย่างนี้ ฮะทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ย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  จะไปไหนอ้าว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  เข้าไปข้างในเสียแล้วทุกคน เข้าไปข้างในเสียแล้ว จะออกมาไหมเนาะ เขาจะออกมาอีกไหมเนาะ เข้าไปข้างในแล้วทุกคน อ้าว หายเข้าไปซะแล้ว อ้าวออกมาออกมา ออกมาเร็วๆออกมาเข้ากล้องเร็วๆออกมาเข้ากล้องเร็วๆเนี่ย มีการแลบลิ้นใส่เจ้านางอีกเนี่ย หายแล้วไหม หายแล้วไหมทุกคน นู่นหายแล้วไหม หา แล้วมั้ง อ้าว อยู่ใต้นั้นอีก อ้าว อิ่มแล้วเลย โอ้ เนี่ยบ้านเจ้านางก็จะมีแบบนี้นะทุกคน จะมี ทุกสัตว์เลย เนี่ยเห็นไหม อะไรเนี่ย โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็แค่นี้นะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ให้เจ้านางด้วยนะคะ เอาความน่ารักของคางคกมาฝากทุกคน เอาความน่ารักของคางคกมาฝากค่ะทุกคน นะคะ อืมเห็นไหมคะทุกคนเนี่ย ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย เนี่ยเขาก็จะกินแมลงเขาเห็นแมลงแล้วทุกคน เขาก็จะออกมาเนาะ กินแมลงเนาะ เนี่ยเจ้านางก็เปิดไฟไว้เนาะก็จะมีแมลงมา เขาก็จะออกมาหากินแมลงทุกคน เนี่ยเนี่ยชอบเข้ากล้องเลยนะทุกคน โอ้โหลิ้นยาวมากเลย ดูสิ เขาไม่กลัวเจ้านางเลย ก็ชอบเข้ากล้องเลยนะทุกคน ชอบเข้ากล้องเลยนะทุกคน เฮ้ย น่ารักเนี่ยเห็นไหมทุกคนเขาหันหน้ามาหาเจ้านางแล้ว ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ดูสิเขาไม่กลัวกล้องเลยทุกคน ว้ายดูสิดูสิเขามาใกล้เจ้านางมากเลยทุกคนดูสิเขาน่ารักมากเลยทุกคน อ้าวดูสิเขาไม่กลัวกล้องเลยอะ ว้าว ว้าว ว้าวยูอยากเข้ากล้องเหรออยากเป็นดารากล้องเหรอจ๊ะ เว้ยอยากเป็นดารากล้องเหรอจ๊ะ เฮ้ยอยากเป็นดาราช่องเหรออยากเป็นดาราช่องเจ้านางเหรอ ว้าวไม่กลัวเลยทุกคนดูสิ ผมไม่กลัวเจ้านางเลย คลิปนี้ก็บอกแค่นี้นะคะ ถ้าใคร ชอบ คลิปนี้ก็กดไลค์ให้เจ้านางด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะเอาความน่ารักของคางคกมาฝากค่ะทุกคนคลิปนี้ เจ้านางรักทุกคนนะคะบ๊ายบาย